ครับท่านผู้ชมครับฟอร์ดเรนเจอร์คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เข้ามาร่วมโครงการกับชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็นี่เป็นเจ้าของรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
มาจากไหนฮะ
มาจากเชียงใหม่ครับ
ทราบได้ไงว่าที่นี่เขามีโครงการแบบนี้
อ๋อก็ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง
ครับ
YouTube แต่ส่วนใหญ่ดู YouTube เยอะครับ
อ๋อ
แล้วก็คุยตอบปัญหากับอาจารย์ทางผ่านทาง Facebook ก็เยอะแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
ครับค่อนข้างมั่นใจครับผม
มั่นใจ
<laughs> ครับผม
แล้วคันนี้มีปัญหาอะไรไหม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ออกมาได้ประมาณ2
ครับ
ปีกว่าแต่ก็คือเนื่องจากว่าเคยได้ยินว่ารถพวกเนี้ยมันสึกหรอทุกอย่างเราก็อยากจะป้องกันไว้ก่อนรถเราอยากใช้นานๆใช่ครับ
ครับ ป้องกันไว้ก่อน ก็เลยมาเติมสารเคลือบอะไรต่างๆ
ใช่ครับผมแล้วอยากจะลดความควันดำด้วยครับผม
ใช่ไหมครับ มีควันดำเหรอเนี่ย
ก็มันจะมีตอนจังหวะเร่งแรงๆ อ่า
อ๋อ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็อยากจะไม่อยากให้มีอะครับเนาะ
ไม่อยากให้มี
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ เดี๋ยวมาทดสอบกันก่อนดีกว่าควันดำมีเยอะน้อยบ้างน้อยขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวลองดู สักครู่ฮะ
ครับ
มันก็ไม่มีควันสิหนู เอานะ เอาละ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ ต้องถามคนขับว่าออกไปขับทดสอบแล้ว มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนะครับเป็นไงบ้างฮะขับรู้สึก
อืมที่รู้สึกแน่ชัดเจนเลยคือแรงขึ้นครับ
แรงขึ้น รถใหม่ๆเนี่ยรถ2
รู้สึก
ปีเนี่ยนะเติมน้ำยาไปมีความรู้สึกว่ามันแรงขึ้น
ใช่ครับรู้สึกเหมือนเพราะว่าตอนที่เราออกศูนย์มาใหม่ๆเนี่ยมันก็แรงในระดับหนึ่งเราก็รู้อยู่แต่พอขับไปขับมามันเริ่มอืดอันนี้เพราะ
ครับ ครับ อ๋อมันอืดลง
ใช่มันอืดลงแล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรา
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนรถป้ายแดง
ไป กลับมาเหมือนรถป้ายแดงถูกต้องครับแรงแรงคล้ายๆเดิมเลย
ก็แรงระดับเดิมแล้ว
ใช่ครับ
ฮะที่เห็นได้ชัด
อืม เห็นได้ชัดเลย
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพราะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรรถใหม่
ครับรถใหม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ไหม ดูแลรักษาดีอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับก็ขอบคุณ
เห็นว่าจะซื้ออุปกรณ์ซื้อน้ำยาไปเติมรถอีกคันที่บ้าน
ใช่ครับก็อีกคันเป็น
ครับ
TFR คือเติมก็เติมไปรอบนึงแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่อยากจะให้มันดียิ่งขึ้นก็เลยว่าจะซื้อเข้าไปเติมอีก
โอเคครับผมก็ประสบความสำเร็จเรียบร้อยครับ
<laughs> ครับผม เรียบร้อยดีครับ
โอเคทั้งนั้นฝากอะไรท่านผู้ชมที่อยากดูแลรักษารถยนต์เหมือนกับเราบ้าง
ครับ
ครับ
ก็สำหรับณปัจจุบันก็
ครับ
เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญนะครับในความคิดผม
ครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดเรามีงบประมาณหรืออะไรแล้วก็รักรถนิดนึงรัก
ครับ
สิ่งแวดล้อมก็ช่วยกันลดควันดำ
ครับ ครับ
ลดมลพิษทางอากาศก็ หนึ่งรถเราสุขภาพดีด้วย
ครับ
สองตัวเราเองก็ได้อากาศที่ดีด้วยถูกต้องครับ
สุขภาพดีด้วย โอเคครับผมครับก็ฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับท่านใดที่มีปัญหาหรืออยากบำรุงรักษารถยนต์แบบนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามมาทาง Facebook ก็ได้นะฮะหรือช่อง YouTube ก็ได้นะครับช่องใหญ่ยนต์ Channel เรามีช่างคอยตอบคำถามท่านอยู่นะฮะคอยให้คำปรึกษากับท่านอยู่นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ลองโพสต์สอบถามนะครับในกลุ่มชมรมรวมช่างด้วยใจนะฮะกลุ่ม Facebook นะครับชมรมรวมช่างด้วยใจมีช่างทั่วประเทศคอยให้บริการท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
หลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย เราจะมี สติกเกอร์ ไม่มันเอียง สติกเกอร์ติดให้ทุกคันนะครับ เพื่อ เวลา เห็นสติกเกอร์ เราก็พูดคุยกันได้นะครับ ถือว่าเป็นครอบครัว ลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ฟอร์ดเรนเจอร์ตัวใหม่นะครับ รถเพิ่งวิ่งได้ 20,000 กว่าโล